ส่วนนายกรัฐมนตรีวันนี้ฮะถูกนักข่าวตามถามประเด็นการเมือง นะ นายกก็บอกว่าวันนี้วันดีก็อวยพรนะไปไหว้พระดีกว่า
อืม ค่ะ อืม
นะแต่ว่าสุดท้ายพอถูกถามหนักเข้าเรื่อง เกี่ยวกับ เบนสมิธ
ค่ะ
วันนี้ ถูกเปลี่ยนตัวจากรัฐมนตรีมหาดไทยจะให้ไปเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขเพราะว่าไม่ยอมให้สัญชาติไทยแก่เบนสมิธ
อา
นะอันนี้ฝ่ายพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกนะว่าไม่ใช่
อืม
เป็นเพราะนายอนุทินทำงานไม่มีประสิทธิภาพ ไม่ได้เกี่ยวกับการไม่สัญชาติเลยนี่พอถามจี้อย่างนี้ปุ๊บก็เลยต้องตอบประเด็นการเมืองในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ไปฟังว่านายกตอบยังไงฮะ
ลืมเรื่องการเมืองมันก็ไม่มีอะไร มาบอกผมอะไรนะ แต่ก่อนถูกปรับออกจากมหาดไทย เพราะว่า ทำงานช้าไม่มีประสิทธิภาพ เขาลืมอ่านโพลไป ในยุครัฐบาลท่านเศรษฐาท่านอุ๊งอิ๊ง นอกจากท่านเศรษฐาท่านอุ๊งอิ๊งผมก็เบอร์2นะพรรคท่านเองยังไม่ได้เบอร์2เลย เบอร์2ทิ้งเบอร์3ห่างด้วย นะเพราะฉะนั้นเวลาพูดก็พูดไปเรื่อยเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่อง คิดอะไรไม่ได้ก็โทษนู้นโทษนี่ไปก่อน แต่ว่าของผมชัดเจน แล้ว ถ้าเกิดห่วยจริงๆนะ การที่ ย้าย เขาไม่ได้ปลดผมออกนะที่ผมพูดงานสื่อไม่พูดไอ้จุดสำคัญ เขาบอกว่าเขาจะขอมหาดไทยคืนแล้วให้ผมไปอยู่สาธารณสุข ถ้าผมห่วยจริง ไม่มีประสิทธิภาพจริง คนที่ขอให้ออกจากมหาดไทยซึ่งรับผิดชอบ เพื่อความมั่นคง ไปดูแลชีวิตประชาชนถ้าเอาคนห่วยๆไปดูชีวิตประชาชน โอ้โห ไม่ยิ่งหนักไปนั้นนะแต่ว่าไม่ได้ห่วยหรอกครับ นะครับ ท่านก็บอกว่าทำงานได้ดี นะทุกคนก็ชมเนี่ย
มาถึงวันนี้เต็ม10ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
<laughs> เดี๋ยวให้ไปค่ะเดี๋ยวหาว่าคุย เดี๋ยวหาว่าคือนึกสภาพคุณทำงานห่วย ที่มหาดไทยทำงานไม่มีประสิทธิภาพเหมือนที่ท่านสุริยะหรือ อีกท่านว่าจำไม่ได้แล้วใคร นะ ใครก็ไม่รู้แล้วก็บอกว่า ทำงานไม่มีประสิทธิภาพทำงานช้าผมคือมันจับโกหกได้หลายอย่าง โพลก็บอกผมมาที่สอง ใช่ไหมทั้งสองนายกเลย ซึ่งดีแล้วโชคดีไม่มาที่หนึ่ง นะคือนึกสภาพ
อันนี้ก็สอกกลับนะฮะว่าคือมันเป็นเรื่องจริงที่ผมไม่ให้สัญชาติเบนสมิธ
อา
แล้วที่มาอ้างว่า ถูกเปลี่ยนจากรัฐมนตรีมหาดไทยเพราะทำงานห่วยเอาถ้าทำงานห่วยจริงแล้วจะให้ไปทำที่กระทรวงสาธารณสุขทำไม
โอ้
แล้วนอกจากนี้นักข่าวยังถามนำนะอันนี้นักข่าวถามนำว่า
อืม
นางสาวแพทองธารโพสต์แสดงความเห็น นะหัวข้อข่าวที่นายอนุทินยอมรับว่ารู้จักกับเบนสมิธโพสต์ว่าเอ้า
อืม
นี่
อา
เอ้า เห็นไหม
สั้นๆ
สั้นๆเหมือนกับเอ้า นะ ปรากฏว่านักข่าวเอาเรื่องนี้ไปถามนายกอนุทิน
ค่ะ
นายกอนุทินก็เลยตอบว่ายังไงทีนี้ฮะ
รู้ท่านรู้เรื่องดีหมด ท่านรู้เรื่องดีหมด ครับเพราะว่าอย่างที่บอกอะ เวลาคุยกันก็ คือท่านนายกอุ๊งอิ๊งกับผม นะแล้วก็ คุณหมอภูมิพรหมินทร์เท่านั้นเองแล้วก็รู้เรื่องหมดทุกอย่างทุกอย่างก็ผ่านไปหมดแล้ว
ท่านรู้เรื่องดีหมด ท่านรู้เรื่องดีหมดคือพูดถึง นายกอดีตนายกแพทองธาร นี่สวนกลับนิ่มๆเรื่องรัฐธรรมนูญ วันนี้นายกอนุทินให้สัมภาษณ์คือประเด็นเรื่องการจะพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ วาระ2วาระ3ที่จะมีการพิจารณากัน หลังจากนี้ก็หวังว่าจะเป็นไปตามไทม์ไลน์ ถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์ การยุบสภา เป็นไปตามไทม์ไลน์เดือนมกรา หลังจากนั้นก็ไปทำประชามติ นะเพราะฉะนั้นทุกอย่างไม่มีปัญหาเลย นะ เอาเวลาเนี่ยไปเตรียมนโยบายดีกว่ามาสาดโคลนใส่กัน
อืม
นี่นายกอนุทินกล่าวเรื่องรัฐธรรมนูญ
ค่ะ